เตือนเรื่องนี้มีการถัดไปในเรื่องมาจากเกมยานเดลส s ซู u l เลเตจึงเป็นเหตุทำให้ตัวละครในเรื่องนี้ไม่ใช่ตัวละครจากเกมทั้งหมดและภาพยนตร์จตุนเรื่องนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโปรดใช้วิจยารณญาณในการรับชม that ตอนที่สอรักแรกพบเจดนาลกาสามสนาทีที่โรงเรียนของรูปีนี่นะโรงเรียนใหม่ของเธอ bên người băng la, ê, còn gì? màn, bi สิก็ได้ทำไมยังไม่มีใครมาเลยหรอคะคืองี้ก็แค่เรามาเช้าไปนิดนึงคนก็เออ เลยก็วันนี้เขาอยู่กังไงจ้ารีโอพี่รีโอสวัสดีค่ะจ้าเจ้าหนูนน้ำหมกแดงรีโอรู้ไหมไม่กิ่หวงแล้วไม่ไปได้แล้วเออเออแล้ว ไปเถอคะค่ะหนูอยู่ได้พี่ยุโตะแน่ใจนะคะ่ะเจริญน้กาสิึิษาีพีที่โรงเรียนวิดรี this world is getting colder strangers passing by you my ปาเพื่อนไปกันเถอะไปบ้าไปได้แล้วเออเออ

Empty memories and broken hearts across the floor. I was knocked out, heels overhead. So you'll me by my feet to a ghost town where you buried me. No wonder no one heard my screams. Love so alive, but it died in its sleep. And now that it's dead, I live in your head and I will haunt your fucking dreams. No one will. Love you like I did, we'll change you like I did. So go on, wear that scarlet letter. No one will love you like I did, we'll touch you like I did. so good luck finding something.